สวัสดีค่ะพบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ ยายจะพาทุกคนมากินหมูกระทะค่ะ เลี้ยงส่งน้องฟลุ๊คค่ะ น้องฟลุ๊คเขาจะกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะ กลับบ้านที่โคราชค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ อร่อยๆค่ะวันนี้ ตอนนี้น้องฟลุ๊คกำลังก่อไฟนะคะ จะทำหมูกระทะค่ะ กินหมูกระทะนะคะ
สวัสดีครับ ดังไฟก่อนครับ
ก่อให้เป็นก็แล้วกัน นี่ค่ะ คนก่อไฟนะคะ จุดไม่ฉีดยังไม่ติดเลยค่ะ วันนี้จะได้กินหรือเปล่านะเนาะ
จุดไม่ติดครับยังไง
อาโชอาโช
โอ้
ไฟแช็กมีค่ะ แต่อยากให้น้องฟลุ๊คลองใช้ไม้ขีดดูค่ะ ว่าเขาจะใช้เป็นหรือเปล่านะคะ
โอ้หักเลย ไฟติดแล้ว ใส่ฟืนใส่ฟืน
บรรยากาศในสวนดีมากเลยค่ะ ต้นไม้เยอะเย็นสบายดีมากเลยค่ะทุกคน สุดท้ายก็ก่อไฟสำเร็จนะคะน้องฟลุ๊คอะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มาค่ะทุกคนมากินหมูกระทะกับยายนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
นี่ครับทุกคนนี่ครับลูกชิ้นครับ อร่อยมากครับ น้ำครับ น้ำนี่ครับ อร่อยมากอร่อยมาก
ที่หมูสิฟุกดูหมูหน่อยไหม้หรือเปล่า
ยังครับ
โอ้คีบเลย
หมูยังไม่ใหม่
คีบ สุกแล้วก็กินโอ้ไฟแรงมาก
สุกหมดเลย นี่ครับบอกก่อนนะครับร้อนครับ หมูอร่อยมากครับ ว้า ใช่ครับใช่ อืม อร่อยมากครับ ครับ อืม อร่อยจริงๆครับคุณ
หมูกระทะเกลี้ยงเลยค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ในการกินหมูกระทะกับน้องฟลุ๊คค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องฟลุ๊คกินต่อค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs>